ไส้กอกบ่แม่ นี่ 500 นี่ 500
โอ้ย บ้านกูขาย 50 บาทเท่านั้น
50 บาทยัง 500 นี่ นี่
เอา 100 ซะ
เอ้า 100 ก็ 100 อะ เอ้า
บ่ลดอีกว่ะ
เอ้ย ของซื้อของขายมันลดจั่งใด๋ 100 เอ้ย ของซื้อของขาย 50 บาทจั่งใด๋ ครึ่งหนึ่งซะ ครึ่งหนึ่ง
เอาละ
เออ ของซื้อของขาย
ขายได้แล้วก็ไปเฮ็ด
ไป เดี๋ยวมื้อหน้ามาให้ใหม่ มื้อหน้ามาใหม่เด้อแม่เด้อ เออ มื้อหน้า มื้อหน้า มื้อหน้า